ครับสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมแจ็คสามัญชนครับ วันนี้นำแม่พันธุ์หมูป่ามาฝากครับ ตอนนี้เป็นแม่พันธุ์นะครับ ลักษณะการเบิ่งแม่พันธุ์นะครับตรงโตตรงสมส่วนนะครับบ่โตอ้วนเกินไปบ่เตี้ยเกินไปนะครับ ลักษณะแม่พันธุ์ของหมูป่าที่โตค่อนข้างที่สูงนะครับ หน้าแหลมหน้ายาวโตยาวนะครับ แล้วก็เล็บทั้งสี่เล็บนี่สีดำนะครับ เล็บสี่เล็บสีดำนะครับสำหรับตัวแม่แต่ว่าตัวนี้เล็บบ่ดำนะครับเพราะว่า อ่าตัวนี้มันจ่ายลูกดกนะครับผมเลยเก็บไว้นะครับตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ครับบ่ต่ำกว่าสิบตัวครับตัวนี้ แต่ลูกลูกที่คลอดมานะครับบ่ต่ำกว่าสิบตัวนะครับเป็นแม่พันธุ์นะครับ สีสูงนะครับขนในโตนี่สิบ่ค่อยหลายปานใดนะครับตัวนี้ แต่สำหรับแม่พันธุ์อีกตัวหนึงนะครับขนเพิ่นสิหลายนะครับ ขนสิเต็มโตเลยนะครับจ่ายลูกออกหน้าสีงามขึ้นว่าสีงามนะครับ นี่ครับหน้าแหลมหน้ายาวนะครับบ่แม่นหน้าสั้นนะครับตัวนี้ หน้าสั้นอาจสิเป็นดูล็อกหรือว่าอ่าเหมยซ่านนะครับแล้วก็โตสีบ่ด่างนะครับ โตสีดำไปเลยนะครับ จะมีผลบริเวณแผงข้อนะครับ สำหรับตัวเมียนะครับ ตัวผู้เดี๋ยวสิทำคลิปอธิบายอีกครั้งหนึงนะครับ แต่มันให้เบิ่งตัวเมียไปก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวให้เบิ่งตัวที่มันงามนะครับนี่ครับตัวเมียครับ ครับผมตัวนี้ตัวเมียค่อนข้างที่งามนะครับตัวนี้ สังเกตได้ว่าขนสีลายนะครับบริขนในโตขนสีลายนะครับนี่นะครับตัวนี้เล็บดำทั้งสี่เล็บนะครับเล็บดำสี่เล็บนะครับ บ่อ้วนบ่เตี้ยนะครับสูงสมส่วนนะครับโตค่อนข้างสีละลำโตค่อนข้างสียาวนะครับ นี่ครับ แต่ว่าการจ่ายลูกนี่บ่ทันบ่ทันปานใดนะครับตัวนี้เพราะว่ากำลังทองหนึ่งทองสองนะครับตองทารุ่นอีก นะครับว่า ทองสามนี่ขึ้นสีจ่ายลูกได้ส่ำใดนะครับ แต่ว่าขน เมื่อขนงามนะครับหนายาวนะครับ ตัวเมียสีบ่มีเขียวนะครับเขียวเขาสีหน่อยๆบ่คือตัวผู้นะครับ นี่นะครับ สำหรับแม่พันธุ์นะครับตัวยาวนะครับ หางสีเหมือนช้างนะครับหางนี่ชื่อช้างเลยนะครับหางนี่ หางสีเหมือนช้างไปเลยนะครับนี่ครับ แผงข้อนะครับขนแผงข้อนะครับขนลำโตนะครับ หนายาวนะครับ ขนบริเวณปาก เขามาต้นข้อสีลายนะครับ นี่นะครับ ลักษณะแม่พันธุ์ของทางฟาร์มนะครับ ตัวนี้ถือว่างามนะครับถือว่างามเลยครับตัวนี้ เท่าที่มีแม่พันธุ์นี่ขอกนะครับตัวนี้งามสุดนะครับ ผสมกับพอฟูฟูนี่ครับผู้คนฟูฟูนี่ผมว่าใจหลวงมากนี่ โอ้ยเป็นตะเบิงแน่นอนครับ ได้เรื่องแน่นอนนะครับ นี่ครับ เป็นอีกตัวหนึงครับตัวหุ่นแต่บ่งามเท่าตัวนี้นะครับ ครับผมวันนี้นำคลิปมาฝากพี่น้องเป็นเท่านี้ครับจะได้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการติดตามครับ ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นหนึ่งกำลังใจในการทำคลิปครับผม ไปนะครับ